ช่องเด็กสายควันบิวาชัยโอมนะครับ ก็วันนี้ลุงไม่อยู่ครับ เจ้าสิบล้อของลุงครับ ผมไม่อยู่ครับ ก็ลักมาขี่เล่นนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็นะครับ ก็คันนี้เป็นตัว เอฟ เอ็ม แปด เจ นะครับ ตัวเครื่องสองหกนะครับ อ่า อันนี้ลุงเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปติดไฟมาใหม่ครับ ไฟปาตาเน่ครับ สิบสองดวงนะครับ นี่ นี่เป็นตัวสองหกตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ไปเพิ่มอะไรแต่งมาครับ ตอนนี้ เพิ่มมาเยอะอยู่ครับ อ่าครับ เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับคันนี้ แต่งไปเยอะเหมือนกันครับ นี่นะครับ โอ้ เนี่ยแต่สวยอยู่ตรงตรงกระบะกระเบิกนะครับ อุ้ย หลงหลุมแต่ละทีนะครับ ก็ครับเอาไฟขอที่มือไม่นิ่งนะครับ ก็คันนี้ กระบะ ทรงกระบะก็ ยาวหกเมตรยี่สิบ กว้างสองเมตรยี่สิบห้าสูงสองเมตรยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะมาหน้าประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ อันนี้เพิ่งไปแต่งมาครับคันนี้ไปทำอันนี้มาใหม่ครับ ตัวนี้ครับทำไว้มาใหม่ ตอนแรกมันบุบทุกคน ตอนแรกมันบุบนะครับ นี่นะครับท่อก็จะทำมาใหม่ครับ ท่อเอสครับไปทำมาใหม่ครับ แล้วก็ทำมาใหม่เหมือนกันครับ เนี่ย นะครับ ยึดแน่นนะครับ ตอนแรกมันดังครับ พอเปลี่ยนไฟอีกนะครับ ไฟตรงนู้นนะครับ เปลี่ยนอีกนะครับ โอ้ ต่อมาจากสามิตรนะครับ อู่สามิตร มอเตอร์นะครับ ก็ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ ครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้ครับกระบะ ก็ มันเป็น สูงอะทุกคน แบบสูงอะ นี่เขาทำมาใหม่อะ นี่ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ นี่ แอล อี ดี ครับ เนี่ย แอล อี ดี หมดครับ ตรงเนี้ย แอล อี ดี หมดเลยครับ ไฟทงไฟถอย นี่ครับ ข้างหลังกระบะหลังครับ ตรงข้างหลังครับ นี่ครับ ก็ มันบางฝุ่น สอบถามนะครับ บางฝุ่นว่าเวลาเราเราล้างเนี่ยทุกคนมันจะหุบเข้าไปอะทุกคน เออ พอมีที่ย้อนแสงครับ ตอนแรกบุบไปอันนึงครับ ไปทำมาแล้วครับ นี่ นี่ครับ ย้ำนะครับ อันนี้ต่อมาจากสามิตรมอเตอร์นะครับ นี่ครับ นี้เป็นคอกเกษตรนะครับ อ่าลุงไม่อยู่ก็แอบมาถ่ายนะครับ นี่เอาไปขี่เล่นมาด้วยครับคันนี้ อ่าครับ ก็ ไฟเลี้ยวไฟลงไฟเลี้ยวข้างมีครับ อ่า นี่บาง ไอ้กดเลดนะครับนี่ กระทะชุบนะครับ ดุมมาทำสีฟ้านะครับ นี่ตัวรถก็เป็นสีฟ้านะครับ ตัวรถ อ่า นี่ครับแหนบของเขาหนามากครับคันนี้ แต่เซ็ตได้คันซีครับคันซี รูเยอะนะครับ <laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับรถมีข้อเสียข้อดีนะครับ นี่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นลายมังกรครับ เห็นนาคครับ นี่คือเพาของเขานี่สองเพานะครับสองเพา เป็น วิ่ง วันนี้วิ่งเยอะอยู่ครับนี่ถังน้ำมันครับ นี่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่ลิตรนะครับแต่ เยอะครับ นี่ นี่ครับข้างหน้านี่ครับก็มีกันศาสตร์เลดนะครับแผงจับมือเลดนะครับนี่ อันนี้ เลดนะครับที่ซุ้มครับ ตัวนี้ก็เลดครับซุ้ม บันไดก็เลดนะครับ นี่ บันไดก็เลดนะครับ นี่ ไฟหน้าครับ แอล อี ดี ครับ ทำมาใหม่ครับ นี่ ครับ ก็มีสติกเกอร์ของเป็นตนเองนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ เป็นตัวนะครับตัว แอล อี ดี นะครับตัวนี้ นี่ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเช็คแล้วครับเรียบร้อย นะฮะ ครับ โอ้ นี่ทรงสวยครับทรงทรงสวยนะครับคันนี้ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับคันนี้ มีอะไรแต่งเพิ่มสอบถามผมก็ถามผมได้อะ นะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ